เนาะเฮ้ยเนาะ
สำบายดีพี่น้อง
แม่น
เอ้า
ฮะ
สองเสี่ยวพากันเฮ็ดหยังพี่น้อง
คือบ่ได้ดอกตำตำบ่แตกครับตำบ่แตก
สองเสี่ยวเฮ็ดหยังน้อกินหยังน้อบัดนี้น้อ
เดี๋ยวสองเสี่ยว ร่วมกินปลา
ซัคเกอร์
เนี่ย
เออ
เนื้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินก็เนื้อจระเข้เลยล่ะ แต่ว่าจระเข้มันยัง มันยังปุดกว่านี้เนาะอันนี้จะเป็นตำป่นบ่ได้
อืม
มี
ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลก็
มีนุ่ม
ฮะ
search เข้าไปดูใน Google
ปลาเผาปลาเผา
จะรู้ว่าปลาช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์
อืม
แค่ถามคำว่าปลาช็อกเกอร์ทานได้ไหมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
ก็สิกล้ากินแต่ว่ามันเป็นปลาทินบราซิลพะนะ
อืม
ฮาดังโนซะเนี่ย
อืมๆโอ้ห่านังเนาะ
อืม
ติด
ดังโน
หาดดังโน่
ดังอันนี้คือหัวปลานี่ตั่ว
ทางนี้
ได้ยินเพิ่นเพิ่นเพิ่นรายการเนี่ยว่า
เปรี้ยวๆคือหัวปลานี่ตั่ว
เอาคอยให้เจ้า ลองลองซิมเบิ่งหม่องนี้
เอาเลยๆย้านผิด
เอาอีหลีจะคำหนึ่ง
เนื้อผิดต่อบุญใช่ไหม
บ่ผิดจักน้อยหนึ่งก็ได้เนี่ยเอา
กล้าบ่น้อพ่อพญาบ่กล้า
เดี๋ยวเจ้าจะรู้ อัน
โอ้
กิน
ไหนที่ไม่
ย
เบิ่งอย่าให้คนได้ตัวได้
เคยเราก็ลองดูอ่ะ
บ่ผิดดอกอ้ายเจ้าบ่มีมดลูกดอก
นี่จิ้มนี่จิ้มนี่
โอ้ยเนาะอือ
จิ้มจิ้มนี่บัดนี้ กินให้แหน่
คือสิผิดเพราะลูกอ่อนบ่
ย้านผิดเพราะลูกอ่อนนี่แหละ
คำต่อไปบ่บ่ป้อนเลยบัดนี้
บ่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  ทำต่อไปบ่ป้อนได้บัดนี้บ่ให้เด้
อย่าวางไหมหรอก
เพิ่นย้านผิดย้านผิด
ต่อไปบัดสิอั่นตึกแหได้บัดนี้ชิมชิมใส่แต่กระสังเลยบัดนี้
ย้านผิดกับบุญบ่พ่อพญา
ธรรมดาพอลูกอ่อน
พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนสองอ่อนนู่นน่ะ
อย่าอย่ากินเลี้ยง
จักพากูจะกินหยังได้คำมอดก็ได้
เหลืออีกสองตัว
บ่มีผู้กล้ากินสองเที่ยวกินอ้างหมู่เสยน่ะ
อืมเอา
มือกับพ่อมือนี่
ๆอามันคือมันคือเปลี่ยนสิวะ
มันเผาเด้
มันปลาเผาเด้มึงกระดูกสันหลังคนอยู่นี่
เอาเอาอัน
ตายกูละบัดนี้ปลาซ็อกเกอร์ตายกูละบัดเนี่ย
อะ
อยู่บึงขอนแก่นบักหลายนี่
ได้ซิมแล้วล่ะพี่น้องบ่แม่นหลายๆอีหลีล่ะ
เออ ผัดกะเพราเนาะเอามาหั่นแล้วเผ็ด
โอเคครับ
อืม
ผัดกะเพราดีๆจักนี่
ฝากไว้ก็กินโลดเพิ่นฝาก
สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพยาอาทิตย์ OFFiCIAL ครับ
ไปเคียงกะเพรามีบ่เพิ่นจะคือบ่ลองผัดกะเพราเบิ่ง หม้อเตาเราก็มีไหม
ตามไปไสน้อน้อ
ฮะ
คำว่าเรากินได้ทุกอย่าง
ตามไปทางใดน้อน้อสิได้ตาม
เบิ่งแหน่เบิ่งเนื้อเนาะเอาเบิ่งเนื้อแหน่เอา
เอา
อืมแต่เนื้อมัน
สิได้ตาม
เดี๋ยว
เนื้อมันคือเนื้อปลาทูนะ
ถูก
ยกไป
ฮะ
คือเนื้อปลาทูนะ
เนี่ยปลาทูจั่งใด๋นี่คนบ่ได้กินแตะก่อนอยู่เบิ่งบีบเบิ่งครับ บีบเบิ่ง
ก็จั่งว่าน่ะ
เนื้อแน่นตึ๊บ
บ่นี่แหม
เป็นเนื้อพุยๆคือปลาทู
จับเบิ่งก็ได้เฒ่าอีหลีจับเบิ่งเนื้อนี่นี่
เออ มันแน่นว่ะ
เออ บีบเบิ่ง
เฮ้ย
ปาดแน่นอีหลี
เออ บีบเบิ่ง
คือซี้นเลย
ก้อนใหญ่น่ะอีหลี
บ่มือล้างพอล้างมันเป็นจั่งซี้อืม
บ่แม่นว่าบ่สุกเด้สุกแล้ว
พู้นน่ะ พู้นน่ะเอา เอาพู้นน่ะยังเป็นเส้นอีกว่ะ
อืม
พู้นน่ะ
อืม
อาอาพ้อกันคลิปหน้าครับ
หืออย่าฟ้าวนี่นี่
เล็บตัวนี้บ่มีแบบนี้
โอ้ยังครับ
เพิ่นน่ะสองเสี่ยว
เอออันนี้แม่วันเพิ่นเอาให้มาแล้วแบ่งหยิบหยิบเอาให้แน่หยิบเอาให้กินให้แน่
นี่จะได้บางมือเพีย
บ่กินให้หยิบเอาให้หยิบเอา
ยิบเป็นแนวว่ามือ
ให้หยิบแล้วบ่แม่นให้หยุมหัวให้แน่
ไปสั่งเอามาจักหน่วยแหน่เถาะ
เอาเลย เอาเลย
ล้างปากก่อนล้างปากก่อน
เออไอ้จับเอาเออ
อืม
ขออนุญาตพาวงเลยเอาจับไอ้สีดาความแล้วสิมากินผู้จุเว้านี่ละก้อนหมู่
โอ้
เอ้ยหัวจะต่อพี่น้อง
เอาได้ผูกแขนมัดรัดไว้แล้ว
คันไปแล้วยางกลับขึ้นมาทางเก่าแต่ละ
พ่อหมด กลับขึ้นมาทางเก่ามันจั่งสิแล้ว
เพิ่นว่าเฒ่าพี่ปอบเอ้ยซั่นว่าเดี๋ยวสิมากินผู้เว้าละก่อนหมู่ซั่นเพิ่นก็เลยปลอบใจเพิ่นว่า เอาได้ผูกแขนล็อกไว้แล้วล่ะบ่ให้ออกไปกวนไผดอก
ว้าย
ว่าแล้วก็ตามนั้นล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาย่างไปพามันไป
คือว่าย่างกลับมาหม้องเก่ามันจั่งไงมันแล้ว
บ่กล้า บ่กล้าขี้คร้านขี่รถทัวร์
โอ้เนื้อแน่นดีเลยเนาะยำ
ขี้คร้านขี่รถทัวร์
ยำเต็มคำกรุบกรุบกรุบหมดเลย
เออซังใครอยู่บ่ผู้ใหญ่ผู้น้อยน้อย <laughs> พอมอด
เอาเบิ่งซะแล้ว
มันบอกราคาพร้อมเนี่ย
บ่มีดราม่าดอก
เอาสาดไปเอาสาดไป
ฮะ
มันบอกราคาพร้อมในรายการ
ไทกันเอง
เออ
พี่น้องเอ้ยอยู่ทางหันเป็นตลกอยู่ข้างล่างก็เลยอดบ่ได้ก็เลยนิสัยเก่าก็เลยเอาลงมาขออภัยหลายๆแม่น
ไทกันเองดอกบ่แม่นบ่มีดราม่าดำหยังดอก
แม่นครับผมบ่ทันได้อยากขี่รถทัวร์ไปเที่ยวซั้น
ไม่หยัง คืออีเดียดอีเดียดกับมัน
เอ้าทางนั้นเป็นจั่งใดทันได้สุกหมดติอ้ายคือแหนคักแหนแหน่แท้เดี๋ยวนี้
สุกแล้ว
ไปเอามาอีก
สิเอามาอยู่
ไปห้องน้ำไปห้อง
ย่านคนกินน้ำเนี่ย
ว่าก็แม่นก็แม่นผัดกะเพราเนาะแล่เอาดีๆ
เดี๋ยวก็สิ
หั่นหั่น
อืมเพื่อน
แต่สองเสี่ยวนี่แหล้วกินนำกันอยู่นี่
ผัดกะเพราโคตรอร่อย
เออ
บอกให้เลย
ผัดกะเพรา
เพราะว่าเนี่ยเนื้อมันบ่แตกเนาะ
บ่
เนื้อมันบ่แตก
แน่นเลย เออ
มันก็สิเป็นชิ้นไผชิ้นมันเลยล่ะ
แกงส้มแหมเฮ้ยมื้อหนึ่งแกงส้มใส่อันนั้นแหมใส่อั่นใส่ดอกแคแหม
แม่นแม่น
หากินยาก
แกงส้มอั่น
ย้ายสาดไป
แกงแปะซะแหม
อืม
สด
ย้าย
ไข่เพิ่นโอ้ยก้อนเซาเหง้าอยู่
เมียบ้านนี่สิบ่นำหาแต่ปลาช็อกเกอร์บ่พอหยุดนี่เนาะ
บัดนี้อั่น บัดนี้อั่นเขาแจงอยู่นี่เขาบ่นั่นเดะเขาบ่เขาบ่แกะกาบออกเดะหั่นแบบเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วยามกินจกออกมาแหมแม่
มาแม่อั่นปะ
มาแล้วเว้ยเฮ้ยเบิ่ง
มาแล้วมาแล้วนี่มึงอย่าล้อ
จักสิฮอดแถมฮอดทานบ่
นี่ นี่โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
โอ้ย ตัวนี้ไหมอ่ามึงเอ้ยเนี่ยมันอยู่นี่
ฮะเอามากินอย่าบอกเขาบอกมาดู
เนื้อมันเนี่ยป๋ามาลองมาลอง
มันหนา มันเอาเนื้อออกมาแล้วมันได้นิดเดียว
ข้อเสียใช่ไหม
แต่ที่มันมาจากไอ้นู่นนะแอฟริกา
นั่น
ที่นั่นนะคือปลาแบบ
ปลาถิ่นเขาเลยอะ
ปลาปลากินเขาเลยแหละเหมือนบ้านเรากินปลานิลน่ะ
เออ
กินปลาช่อนน่ะ
แล้วตัวบักใหญ่บักเตอมันมีมีเนื้อแต่หนีมัน
เนี่ย
ใช่
ตัดทางหลัง
คันแม่นคันแม่นเครื่องบินก็แม่นเป็นตั้งแต่หางมัน
เอ
เผานี่ไม่ต้องไอ้นี่
้ย
มี
เลยใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง
สุดสุดยอดเลยว่ะ
ไม่ต้องหมก ไม่ต้องหมกเลย
อ๋อ
ว่าว่าหันว่าหันเสียอีหยังแนวเงินมาให้น้ำมนต์เสียได้ยังบ่หัน
บ่รู้จักเดะ
บ่รู้จักเพิ่นโอ้ผู้นางเว้าอยู่นี่ติ
เดี๋ยวได้ผู้แขนออกแล้วล่ะบัดนี้สิปล่อยให้อาละวาด
เสียเขาเออประเทศเสียเขา
สิปล่อยให้ปอบสิปล่อยให้ปอบไม่ยังหันอาละวาด
เจ้ามาถามมาเสียหยังเสียเขาเหรอ
จักแล้ว
ป๊าดอยู่นี่หลายๆคนหมานน้องนโมผู้เดียวว้า
โอ้ยปอเป็นจั่งซั้นอาศัยลูกอาศัยหลานไปกันละบัดน้ำใหญ่น้ำมือตู้น้ำน้อยน้ำมือแหลม
เออเว้าดีเนาะ
แม่นอีพ่อเอ้ยนี่ก็นับมือตู้ไปแล้ววันนี้ก็น้ำน้อยน้ำมือแหลม
นี่
อาศัยผู้แหลมแหลมคมๆมันละบัดนี้
แน่นไหมเหมือนกินเหมือนกินปลาช่อนไหม
เนื้อไหม
จังเป็นสำนวนเนาะ
เอ้าคำว่าผู้เฒ่า
เคยกินเนื้อจระเข้ไหม
อยู่ใกล้ผู้เฒ่าก็เลยได้คำ
ไม่เคย
ไม่รู้จะบอกยังไง
ผู้เฒ่าหลายบ่แม่นหยัง
มันจะเหมือนเหมือนเนื้อจระเข้มันจะเหมือนแบบ
ไปจังหันส่วนมากก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะก็เลยได้ได้ยินแต่ผู้เฒ่าโสกัน
เหมือนเนื้อไก่อ่ะมันจะนุ่มๆกว่าใช่ไหม
ก็เลยได้คำผู้เฒ่า
เอาเพื่อน
มันมันไม่ใช่นุ่ม
มาหลาย
มันเป็นแน่น
มันแน่นไง มันแน่น
อาแม่อาจารย์
เนี่ยเอาตัวนั้นน่ะ
นี่ก่อน
เอาไหม
ครับ
เอา
ได้หลายคำแล้วพ่อบ่ต้องเป็นห่วงลูกเต้า
แล้วมัน มัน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 สดด้วยนะ
ปาดเป็นตอนเลยปาด เป็นแว่นคือเนื้อ
ในปาดคุณพี่ด้วยนี่
ไว้อีหลีมัน มันยำแบบ
นึบๆเลยว่ะ
แบบแปลบ่ขาดพุ่นเด้พ่อวัน
ตอนตอนใดแซ่บเพิ่นเอาให้แล้วว่าหั้นซิมแล้ว
นี่เห็นบ่
อ่ะกลางกลางกลาง
นี่
นี่แหละผมว่าสิ้นต้นหนาปลาต้นนี้
เอา
เนี่ยบ่ยอมแพ้เลย
ไอเออเดี๋ยวจะถามอยู่
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ก้างก้างเหมือนปลาดุกใช่ไหมมีอยู่เฉพาะตรงตรงตรงพุงใช่ป่ะกับ
อืม
แล้วก็สันหลัง สันตรงกลางแค่นั้นเอง
อย่างเต็มคำเลยดิเชื่อไหม
มันมีเสียงดังพร้อมเด้
เนี่ย
เบ้อ
แต่มัน
เวลาเคี้ยวเนี่ยมันกับกับกับเสียง
มันแน่น
แต่ว่าเกล็ดมันนี่มันคือมังกรครับ
นี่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 ช่วงเก็ต
เกล็ดมันแหมคือยังคือจั่งเกล็ดมังกร
ช่วงเก็ตนั่นเนี่ยเหมือนหมูอ่ะ
เออ
อืม
นะ
กรอบเลยติบัดนี้
บ่คำเว้าดอก
อืม
ครับ
หลวงปู่สวง
อื ม
พาลูกศิษย์ไปอั่น
นี่ กลืนน้ำลายเลยพี่น้อง
สิข้ามไปประเทศลาวลูกศิษย์เขา
เขายำธรรมดาเนื้อปลาจะไม่มีเสียงแจ๊บแจ๊บเลยเนาะอันนี้มันเสียงเสียงตัด
คนสติดีผู้หนึ่งเฒ่าหนึ่งห้าสิบห้าสิบว่าอยากกินข้าว
มันเป็นยาบ่ฮึ
มันตะเวนสิตกค่อยจั่งซี้ล่ะพากันย่างบัดนี้
มัน
มีทันบ่ติ
เออบัดนี้เลา
เอาทิ้งไว้แบบนี้เขาว่าอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ
รู้จักเจ้ารู้จักหลวงปู่สวงอยู่บ่
ใช่
พระอริยสงฆ์
ทิ้งเออ ทิ้งแห้งๆไว้อย่างเงี้ย
เหนือโลก
มันไม่ตายง่าย
วันนี้
อืม
เราเป็นคนพาบ่เบาเราก็เลยว่า
เหี้ยข้อยบ่กล้ากินดอก
ให้ส่งสัญญาณว่า ดังไฟก่อไฟ
เสี่ยวฟ้ากิน
อยู่อันนี้ทั้งเขาเหรอเนี่ย
เออ ถ้าเอาไปทำแบบ เอาไปแล่สดๆหมูกว่าจะแล่ออกได้นะ
ย่าง ย่างไปประมาณห้านาทีจานนี้ก่อน
แต่อย่างเงี้ย จบเลยจริงๆ
ได้ปลาควายไง
เผาไปเลย
ซ้ำขานี่ไปซ้ำขานี่
ไม่ต้องหมก
หิวหางมานี่น้ำย่อยสดๆอยู่เลยปลาก็
ไม่ต้องหมกไอ้นี่ด้วยนะ
ดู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 กเขา
ดิ้นๆมา
เอาแน่นั่นน่ะสองชิ้นนั่นน่ะ
ถิ่มใส่ไฟเลย เล่าก็เป็นผู้เขาผู้ขี้
เป็นดูกเป็นก้างไหมนี่ไหม
บัดกินแล้ว
ไม่ต้องเอาไปหมกเลยนะ
เราก็เลยไปเราก็เลยเข้ากดเล่า
ไม่ต้องเอาเอาเอาขี้โคลนหมก
ซุ้มลูกศิษย์นี่สงสัยว่า
ใช่ขี้โคลนหมกก็โอเคอยู่
อันนี้มันเทิงเขานี่
อันนี้เกล็ดหนาไปเลยไง
แล้วหลวงปู่ไปเอาปลามา
แต่นี่
เนี่ย
ได้ใส่
เพิ่นได้เอาขี้
เราเอาเราเอาเกล็ด
เลย
โคลนหมก
มันออกมันก็
เลยเลย
หยังนี่
มีแต่เนื้ออะไรเห็นไหม
ส่วนบักกันบักหาสิบหาสิบนี่มันนำไป
เออนี่เอาเกล็ดมันแข็งคัก
เนี่ย
เบิ่งหมองหมองหลวงปู่เอาปลามา
อย่างเงี้ยเอาออกง่ายเลยไง
ย่างไปประมาณจัก
แต่แต่
เอาเฮ้ย
สามสิบเมตรนี่แหละห้อย
อ่ะ
แต่
ลกมันสับปะหลัง
เอาโยกให้
บางคนบอกว่าไปแล่
ลกต้นมันสับปะหลังคักๆนี่แหละใบมันก็หล่นอยู่น้ำหมู่นี่ยังลกขึ้นมาเนี่ยห้อยห้อยเป็นหัวมันสับปะหลัง
แล่แล้วก็เอาเนื้อเนื้อมันไปทำอย่างอื่นต่อ อันนั้นมันจะออกยาก แล่กินสดอ่ะ
ก็เลยย่างน้ำมาย่ำไอ้ย่างกลับมาหมองกองไฟที่เขา
มัน
มาฮอดนี่ซุ่มซุ่มกลางจังซี่ที่ยังงอมอดเกี่ยวมีแต่เปียกมันสับปะหลัง
ร้อน
เอาสมมติพี่
หมดเลย
ของอร่อยยังไม่รู้จัก
พี่มอด
แล้ว
ฮะ
อีก
มันเป็นไปได้ยังไงแล้ว
พี่มอด สมมตินะสมมตินะ
หมู่ลูกศิษย์ว่า
หมายถึงว่าแบบกินแล้วมัน
เอาไปแกงแบบ
ตอนกินตอนถือไปก็เห็นเป็นปลาดิ้นทั่วๆหักข้อถิ่มใส่ไฟก็เป็นปลา
แกง แกงที่เวลาเขาใส่ปลาย่างอ่ะ
ตอนกินก็เป็นปลา
เอาอันนี้ไปย่างแล้วก็ไปแกงอ่ะ
แล้วแกงส้มไง
ไอ้หลวงหลวงปู่เป็นผู้เผาเองแม่
เอออย่างนั้นน่ะ
ข้าวแกงส้มเป๊ะซ่าเนี่ยดูในคลิปมันน้ำลายไหลเลยเนี่ย
งเองหลวงปู่กินหัว ให้ให้เครื่องตัวนั้นให้ไอ้ศิษย์ผู้ใหญ่ผู้ไอ้เป็นกำนันอดีตกำนัน
แต่ต้องมาลอกเลยไหม
แต่ว่าให้หาอัน
ลอก
ฮะ
ให้
ลอกเอา
ปาดเป็นแว่นเลยเนี่ยสับอย่างนี้เลย
ลูกศิษย์ติดตามผู้หนึ่ง
เพราะเนื้อมันไม่ไอ้นี่ไง
ลอกหนังมันออกลอก
เป็นบ้าเป็น
บ่
เกล็ดมันออกก่อน
คน
บ่ได้ลอก ไม่ลอก
จนว่าเงึด
สุกแล้วค่อยไปนั่นเอา
เงึดเงึดคักเงึดเนี่ย
สุกแล้วก็จิ้ม
กลับมามัน
จิ้ม
จิ้มเอาเฉพาะตรง
เป็นเปียกมันสับปะหลัง
จิ้มเอาเฉพาะเนื้อ
ตรงกลาง
เป็นเสีย
มัน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
นเป็นอย่างมันสับปะหลังแท้ๆเลยแต่ว่าตอนกินเป็นปลาตอนเห็นเผาก็เป็นปลา
สำหรับคลิปนี้มาแม่อ้ายสำบายดีพี่น้อง
มาแม่
พูดถึงไอ้
มาลองเบิงมาลองเบิงฮะ
เออ
มาลองเบิงเลยนี่
ไปฟังครับ